สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ หนองแคสระบุรีครับผม มารอเอาหัวอาหารครับ2 วันแล้วครับ ที่ โรงงานหัวอาหาร หนองแคนะครับ นี่ก็รถพ่วงคันที่ผมขับเองครับ เลิก จอดรถกระบะดำทิ้งไว้ครับ มาขับรถพ่วงได้ 3-4 เที่ยวแล้วครับ ตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็ขึ้นขับเลยครับ 360 นะครับ นี่ก็มีรถเยอะนะครับ เขากำลังขึ้นช่างอยู่ครับ แต่ของเราไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ นี่ก็จอดข้าง โดมิเตอร์เลยครับ ตัวใหม่ฮิโน่ <coughs> ซื้อรถใหม่มาวิ่งเลยครับ มีรถทัวร์ด้วย รถบัสรับส่งพนักงาน อันนี้ผมก็พามาดูรถคันที่ผมขับนะครับ คันนี้ ออกไปแล้วครับ อาหารเสร็จก็ออก ช่วงนี้ก็โควิดครับงานน้อย โควิดครับโควิดงานน้อยครับ นี่ก็รอหัวอาหารครับ ตัวนี้กันชนใหม่นะครับกันชนเหล็ก เช็ดทุกวันครับ รถไม่ได้วิ่งก็เช็ดครับ ฟิล์มมาใหม่ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่ยาวครับ แก้เซ็งไปนะครับ